เช้าวันนี้เรามาดูด้วยกันนะคะในหนังสือสดุดีบทที่31ข้อ15สดุดีบทที่31ข้อ15ได้บอกว่าวันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นมือศัตรูและผู้ข่มเหงของข้าพระองค์ นี่คือคำอธิษฐานที่ดาวิดได้อธิษฐานเมื่อสมัยนู้นเพราะว่าตอนนั้นเขากำลังถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนัก เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปยังไงต่อไปแต่เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยกู้เขาได้ และเขาได้บอกเอาไว้ด้วยว่าวันเวลาของเขาอนาคตของเขาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราทุกวันนี้นะคะเราเป็นคริสเตียนแล้ว อนาคตของเราเรารู้ว่าอยู่ที่ไหนแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นอนาคตและอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า เวลาพูดถึงอนาคตมันคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันเป็นหลายครั้งที่ทำให้เมื่อมีคนนึกถึงอนาคตก็มักจะหวาดกลัวไปในเวลาเดียวกันเพราะเราไม่รู้ว่าในชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดือนหน้าเราจะเป็นยังไงปีหน้าเราจะเป็นยังไงชีวิตของเราต่อไปจะเป็นยังไงนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความไม่มั่นใจไม่มั่นคงและหวาดกลัว สำหรับดาวิดทำไมเขาถึงกล้าอธิษฐานอย่างนี้เพราะเขารู้จักพระเจ้าของเขาเขารู้ว่าวันเวลาของเขาอนาคตของเขาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เรามั่นใจขนาดนั้นได้หรือยังเรารู้จักพระเจ้าของเราดีขนาดไหนและเรารู้ไหมว่าพระเจ้าจัดเตรียมอะไรให้กับเราไว้บ้าง ในหนังสือเยเรมีย์บทที่29ข้อ11ได้บอกเอาไว้นะคะเยเรมีย์บทที่29ข้อ11บอกเอาไว้ว่าอนาคตของเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในพระเจ้าพระเจ้าทรงรู้แผนงานพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระองค์ตั้งเป้าเอาไว้ให้กับเราอย่างไร ดังนั้น เราไม่ต้องห่วงว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงเพราะเรารู้จักพระองค์ผู้ทรงรู้จักอนาคตของเราพระองค์ผู้ทรงวางแผนให้กับอนาคตของเรา ในข้อที่อ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะสดุดีบทที่31ได้บอกเอาไว้ว่ายังไงคะ ศัตรูมันพยายามที่จะทำลาย ศัตรูของเราคือใคร ไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานไม่ใช่เพื่อนที่โรงเรียนไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้บ้าน ศัตรูของเราที่แท้จริงคือมารมันมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย และแผนงานของมันไม่สามารถสำเร็จผลได้เพราะว่าในวันที่เรายังไม่เกิดเลยพระเยซูเตรียมแผนสำหรับอนาคตเอาไว้แล้วพระองค์เตรียมแผนที่จะช่วยเราเอาไว้แล้วก่อนที่คุณจะมาเกิดบนโลกนี้ก่อนที่มารจะสามารถลงมือทำร้ายอะไรคุณได้ พระเยซูทรงยอมเอาชนะทุกอย่างโดยผ่านทางการยอมถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนแทนที่คุณ พระองค์เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพื่อที่จะให้วันนี้คุณมีชัยชนะพระองค์ได้เตรียมแผนเตรียมอนาคตไว้ให้กับคุณแล้วดังนั้นเมื่อคุณทำงานเมื่อคุณไปโรงเรียนเมื่อคุณใช้ชีวิตครอบครัวเมื่อคุณต้องไปพบกับเพื่อนเมื่อคุณต้องทำธุรกิจการงานและอะไรก็ตาม คุณไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไรแต่อย่างหนึ่งที่คุณรู้ได้คืออนาคตที่คุณมองไม่เห็นเป็นอนาคตที่ดี เป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพราะอนาคตของคุณอยู่ในพระเจ้า แต่อนาคตนั้นจะเกิดกับคุณโดยอัตโนมัติได้ไหม อนาคตของคุณจะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติไหมถ้าพระองค์วางแผนไว้ให้แล้วแปลว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ หน้าที่ของคุณคืออะไรคะ เชื่อและดำเนินตามที่พระองค์วางแผนเอาไว้ให้ ดำเนินตามคำสั่งของพระองค์เมื่อคุณไม่ออกนอกเส้นทางที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้เมื่อคุณไม่ออกไปไกลกว่าที่พระองค์ได้ตั้งแผนเอาไว้เมื่อคุณดำเนินตามทางที่พระองค์จัดเตรียมเอาไว้ให้อยู่เสมอ อนาคตของคุณก็จะก้าวเข้ามาตามที่พระองค์ได้วางแผนเอาไว้ เมื่อพระเจ้าสอนให้คุณดำเนินพระองค์รู้ดีว่าพระองค์อยากจะให้คุณไปเจออะไรต่อไปในอนาคต พระเจ้าต้องการให้คุณมีสันติสุขอยู่เสมอพระเจ้าเลยสอนคุณว่า ให้วางใจในพระองค์อย่าทุกข์ร้อนดำเนินในความรักกับคนอื่นเมื่อคุณทำได้อย่างนั้นสันติสุขจะเข้ามาในชีวิตไหม เข้ามาแน่นอนพระเจ้าบอกว่าคุณจะจำเริญมากขึ้น พระองค์บอกให้จำเริญได้ด้วยข้อ เงื่อนไขอะไรบ้างตรึกตรองพระคัมภีร์ทั้งกลางวันและกลางคืน อย่าให้ถ้อยคำของพระองค์ห่างไปจากปากพระองค์บอกว่าให้ลงมือการงานทุกอย่างที่เราลงมือลงไปมันจะจำเริญขึ้นเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้เมื่อเราทำตามพระวจนะของพระองค์ อนาคตที่พระเจ้าวางไว้ให้ก็เกิดขึ้นกับเรา อยู่ที่เราดำเนินตามไหมอยู่ที่เราดำเนินที่ตามที่พระวจนะสอนเอาไว้ไหม ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนักหากเราจะไปเรียนรู้อะไรที่มันเกินกว่าที่สมองเราจะสามารถทำความเข้าใจได้หรือลึกซึ้งหรือ ไปทะลุอีกฟากฝั่งหนึ่งของอีกมิติหนึ่ง มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดว่าคุณเรียนไปแล้วคุณไม่เข้าใจ คุณเรียนในสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้พระเจ้าไม่ได้สอนเอาไว้ในลักษณะที่คุณต้องไปจบปริญญาเอกมา14ใบก่อนคุณถึงจะเข้าใจได้สำหรับคำสอนของพระองค์ง่ายแบบที่องค์พระเยซูคริสต์สอนให้กับชาวบ้านฟัง เชื่อ วางใจ อย่ากระวนกระวายเดินในความรักอยู่เสมอทำตามที่พระองค์สอนเอาไว้แค่นี้อนาคตของคุณ สามารถที่จะรอดพ้นจากการถูกลักถูกฆ่าและถูกทำลายได้นี่เป็นแผนที่พระเจ้าจัดเตรียมเอาไว้ให้กับคุณแล้วดังนั้นเรารู้แล้วว่าอนาคตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เราวางใจในพระองค์เราเชื่อตามนั้นและแผนของพระองค์จะเกิดขึ้นได้ง่ายนิดเดียวดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าคุณใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอใช้เวลากับพระเจ้าอยู่เสมอเรียนรู้จากตัวตนจริงๆของพระองค์ว่าเป็นยังไงพระองค์ทรงร้ายไหม พระองค์คอยจับผิดไหมพระองค์คอยเล่นงานไหมพระองค์คอยแกล้งขัดขาคุณไหมพระองค์อยากจะทำร้ายคุณอยากจะทดสอบคุณด้วยเรื่องร้ายๆแรงๆไหม พระองค์หวงสิ่งดีๆเอาไว้ไหม หรือพระเจ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคือพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตาพระกรุณาของพระองค์ดำรงเป็นนิจพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประทานแต่ของดีของเป็นเลิศของประเสริฐพระเจ้าผู้ทรงไม่หวงของดีใดๆเลยถ้าคุณรู้จักว่าพระเจ้าทรงเต็มพระทัยที่จะช่วยคุณยอมสละแม้กระทั่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาพระองค์ไม่หวงสิ่งอื่นๆเอาไว้แล้วและพระองค์ตระเตรียมแผนงานเอาไว้สำหรับอนาคตของคุณถ้าคุณรู้จักตัวจริงของพระองค์อย่างนั้นใช้เวลากับพระองค์จนคุณรู้แน่เหมือนกับที่คุณรู้จักคนที่คุณรัก เหมือนกับที่คุณรู้ว่าเมื่อมีคนเล่าให้ฟังว่าคนที่คุณรักเขาทำอย่างนี้คุณรู้ว่าไม่ใช่ เมื่อคนมาเล่าให้ฟังว่า คู่ครองของคุณเพื่อนสนิทของคุณน้องของคุณพี่ของคุณพ่อแม่ของคุณไปทำเรื่องบางเรื่องแล้วคุณรู้ว่านั่นไม่ใช่นิสัยเขา เขาทำแต่ของดีเขาทำแต่เรื่องดีคุณรู้จักพระเจ้าของคุณได้อย่างนั้นเมื่อไหร่ คุณก็วางใจได้ว่าอนาคตของคุณในชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นยังไง ในวันข้างหน้าเป็นยังไงในสัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าหรืออีก30ปี50ปีข้างหน้าเป็นยังไงคุณรู้ได้เพราะว่าพระองค์เตรียมแต่ของดีของที่เป็นเลิศพระองค์เป็นพระบิดาผู้ทรงประเสริฐพระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงของพระองค์อยู่เสมอพระองค์ทรงเต็มพระทัยที่จะดูแลชีวิตของเราอยู่เสมอเมื่อเรารู้จักพระองค์ได้อย่างนั้นเราอธิษฐานได้อย่างดาวิดวันคืนของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราสามารถวางใจได้ เราสามารถที่จะเริ่มนมัสการสรรเสริญพระเจ้าได้และเราสามารถที่จะเริ่มชื่นชมยินดีได้แม้ว่ารอบตัวเรากำลังเกิดโกลาหลอยู่ก็ตามแต่เรายืนหยัดอยู่ได้เพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ด้วยพระองค์สามารถที่จะจัดการทุกปัญหาให้กับเราได้ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะใช้เวลาที่จะทำความเข้าใจพระวจนะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ทำตามพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้นดำเนินในความรักมากยิ่งขึ้นใช้เวลาติดสนิทกับพระองค์คุยกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและเมื่อนั้นชีวิตของคุณจะมีแต่ก้าวย่างที่มั่นคงเพราะคุณรู้ว่าอนาคตของคุณเป็นยังไงให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่อนาคตของลูกทั้งหลายอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้วเรารู้ว่าพระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงพระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งที่ดีเลิศสิ่งที่ประเสริฐและพระองค์เป็นผู้ที่วางแผนงานที่ดีไว้ให้กับอนาคตของเราขอบคุณที่พระองค์ทรงรู้อนาคตของเราตั้งแต่เรายังไม่เกิดบนโลกใบนี้ขอบคุณที่พระองค์เตรียมอนาคตให้กับเราในเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วที่ได้ส่งองค์พระเยซูคริสต์ให้เสด็จมาบนโลกและเอาชนะทั้งหมดแล้วเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีชัยชนะได้ในทุกเมื่อเพื่อที่ชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญเพื่อที่ชีวิตของเราจะเป็นคำพยานในฝ่ายพระองค์อยู่เสมอลูกขอบคุณพระองค์ที่เราจะก้าวสูงขึ้นขอบคุณที่เราทั้งหลายจะก้าวอยู่ในแผนงานและในอนาคตที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถวางใจได้ว่าอนาคตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และอนาคตของเรามีแต่สิ่งที่ดีรออยู่ความเจริญที่รออยู่ความเป็นเลิศที่รออยู่แล้วขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดใช้ชีวิตของเรานำชีวิตของเราไปอยู่ในอนาคตนั้นและชีวิตของเราจะเป็นแสงสว่างส่องไปให้กับคนทั้งปวงลูกขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน